Chill Morning. กิน เที่ยว ช็อป Off the Town.
ร่วมกินเที่ยวช็อปโดย Panderma Care Moisturizer มี Coat Booster เพื่อดุลยภาพแห่งผิว และโพธาลัยเลเชอร์พาร์ค
วันนี้พลอยชิคครับจะพาเราไปทานหมูกรอบฟันแตก
หมูกรอบอย่างเดียวไม่ได้ต้องฟันแตกด้วยมันเป็นยังไงอ่ะ
คือผมอ่านแค่ชื่อร้านนะผมคิดว่ากินแล้วต้องฟันแตกหรือฟันหักหรือฟันบิ่นแน่ๆ
เออแต่เขาจะไปพิสูจน์กันหน่อยนะฮะแต่เขาบอกว่านะฮะไอหมูกรอบร้านนี้เนี่ยนะฮะ
นะฮะ ครับ
firm ได้เลยว่าทานแล้วไม่อ้วน
อืม
ยังไงล่ะหมูกรอบเนี่ยทานแล้วไม่อ้วนแต่ชื่อร้านดีดีหมูกรอบฟันแตก
อืม ครับตั้งชื่อซะขนาดนี้นี่เขามีคำถามว่าไม่กลัวคนเข้าใจผิดเหรอว่ามันแข็ง
อ่า เออกินแล้วฟันหักฟันแตกเนี่ย
นะฮะก็ เดี๋ยววันนี้พลอยชิจะมีคำตอบให้นะครับก็ติดตามฟังการรายงานสดๆได้นะครับช่วงของดาวอาร์ต
ครับ อืม
นะฮะนี่คือกินเที่ยวช็อป Off the Town ของเราครับ
กิน เที่ยว ช็อป Off the Town.
ร่วมกินเที่ยวช็อปโดย Panderma Care Moisturizer มี Coat Booster ที่ช่วยฟื้นฟูการส่งสัญญาณความชุ่มชื่นให้ผิวได้ดียิ่งขึ้น และโพธาลัยเลเชอร์พาร์ค Destination of Leisure
ได้เลยเหรอ
อ้าวมาแล้วนะครับผมตอนนี้ได้เวลามา
ครับ
คุยกัน
เปิดไม่บอกผมเหรอ
อะไรนะ
เปิดไม่บอกดีนะผมไม่ทักเขาไปก่อนเนี่ย
ผมก็ ผมก็เห็นพี่หัวเราะแล้วก็แซวคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยผมก็อยากให้
ไม่แซวไม่แซวผมเป็นห่วง
อ๋อ
น้องรักผมเออ
ครับ เพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนนะครับคือจริงๆแล้วมันจะมีสิบสามเรื่องสยองแล้วก็มีสิบสามผู้กำกับแล้วก็นักแสดงนี่เต็มไปหมดเลย
ครับ ครับ อ่า เยอะแยะไปหมดจริงๆนะฮะตอนนี้แต่ละเรื่องก็มีมีมีไอเดียของแต่ละเรื่องถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาว่ากันดีกว่านะฮะตบมือต้อนรับท่านแรกก่อนดีกว่านะฮะคุณเต๋อของเราครับคุณเต๋อฉันทวิทย์ครับสวัสดีคร
ครับ ถูก นะฮะ ครับ สวัสดีคร
ับ
สวัสดีครับผม
สวัสดี
ับ
สวัสดีฮะ
ครับ ครับ
ฮะ
ครับ
สวัสดีนะครับ
โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีนะครับ
นะฮะ
ถัดมาผู้กำกับอีกท่านหนึ่ง
ครับ
นะฮะคุณโอ
พี่ พี่โอครับพี่โอ
ครับสวัสดีครับคุณโอคร
สวัสดีครั
บั
บพี่โอนี่จากเรื่อง
อ่า
วนิดานะครับ
เดี๋ยวจะเป็นตอนแรกที่ที่จะ on air
ที่เราจะ เสาร์นี้
อ่า
อ่าด้วยคุณแล้วก็วันนี้มีสองนักแสดงที่มาด้วยสามอ่า
ครับ สามสาม
รู้สึกว่าจะอึอยู่ฮะ
เอา
อ๋อ
เอากันเลยเหรอ
ครับ
เราไม่ต้องบอกเขาหมดขนาดนี้ก็ได้ไหม
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ
เออ
เข้าห้องน้ำไปเฉยก็ได้นะฮะเออ
เออเออเออเอ้เขาที่เราต้องรู้ไหมว่าเขาอึเหลวหรืออึก้อนอ๋อมาแล้วนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับปรบมือฮะ
เนี่ยเป็นไง
เย้
ฮะ
บ้างครับเอ่อคล่องไหมฮะ
อื้ออื้อครับ
อุ๊ยสบายเลยค่ะ ไม่ใช่ไปเข้าน้ำธรรมด
อ๋อ
น้องก็ต่อด้วยอ่ะ
า
อ๋อเออเออ
เออเออเออ
เข้ามาเป็นคนสุดท้าย
ครับ
ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยฮะ
ค่ะชื่อเบลเขมิศราค่ะเล่นตอนแช่งค่ะ
อ๋ออันนี้ตอนแช่งนะฮะอุ้ยแล้วทางนี้ล่ะครับเล่นชื่ออะไรครับ
อ่ะตอนแช่ง นะฮะ
อ๋อผมชื่อข้าวปั้นครับทีทัศน์เล่นตอนตายตามครับ
ครับปั้น อ๋อตายตามของ
ตาย
นี่
ทาง
ตาม
เลยครับของพี่เต๋อเลย
ของเตอ เดี๋ยวจะได้ตายตามเขานะ
อืม
ยังไม่ตาย
ไม่ตาย
โอ้หวั่นๆอยู่เหมือนกัน
เออมันหวานแล้ว
อ่ะแล้วก็น้อง
ผมเฟรมชวินครับเล่นตอนแช่งครับผม
ครับ
อ๋อตอนแช่ง
ตอนแช่งอ๋อวันนี้ แช่งเท่ากับว่ามา
สอง
สองคน
ตายตามมาหนึ่งนักแสดงนะแล้วก็ส่วนผู้กำกับ
อ่า ครับ
ใช่ครับ
โอ้ คุณคุณโอมยังไงฮะนักแสดงหายไปไหนฮะ
อ๋อไม่ไม่ทราบเหมือนกัน
เอออยู่ครับเอออยู่
เออนะ
เฮ้ย ไม่กินอะไรกันมา
จี ที เอส นี่อืดตลอดเลยนะฮะเอาเดี๋ยวคุยกับคุณโอเรื่องแรกก่อนดีกว่า
นะฮะเรา วนิดาก่อนเลยครับ
อืมอืมอืม
ครับผม
ครับพี่โอครับใกล้ไมค์นิดนึงครับพี่
อ๋อครับผม
ครับ
อ่าฮะครับ
ครับก็วนิดา
คือคือคือเรื่องของเพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนเนี่ยมันมันมันคอนเซ็ปต์มันมาจากไงก่อนครับ
คอนเซปต์เนี่ยมันคือมันเริ่มมาจากว่าเออพี่เดียวกับพี่แจนเขาก็คือมองว่าเอออยากทำโปรเจกต์แบบ หนังผี
ฮะ
อือฮึ
อ่าฮะแต่ว่ามาเป็นซีรีส์สั้นๆตอนเดียวจบอะไรเงี้ย
ครับ
อ่า
ครับหลายๆตอนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบว่าเอ้ยถ้างั้นก็คือแบบเหมือนอยากได้ผู้กำกับหลายๆคนมาทำคนละหนึ่งตอนแล้วก็เลยเลยดึงผู้กำกับแต่ละคนมาอะไรเงี้
ครับ
อืม
ยครับผม
แล้วมันเป็นเรื่องที่เป็นหนังผีเกี่ยวกับโรงเรียน
ใช่ครับผม
แล้วเรื่องเหล่านี้มันมาจากเรื่องจริงๆที่มันพูดถึงกันอยู่หรือว่าเราเขียนขึ้นมาใหม่
เขียนขึ้นมาใหม่ครับผมแต่ว่าหลายคนก็ผู้กำกับหลายคนก็คืออาจจะเขียนจากแบบว่าเรื่องที่มีอยู่ในเหตุการณ์ประจำวันอะไรหรือ
อ่า
อ๋อ
อาจจะดึงมาจากเรื่องข่าวหรืออะไรก็มีเหมือน
ครับ
อ๋
กันครับผม
อ่าแล้วอย่างวนิดาล่ะครับมันมันเป็นยังไงครับพี่
อ
เรื่องนะฮะก็คือว่าเออมันมีโรงเรียนอยู่โรงเรียนหนึ่งที่แบบมีเรื่องเล่า
ฮะ อืม
ว่ามันมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อวนิดาเนี่ยเขาตายตายแบบโดนฆ่าตัดคออะไรเงี้ยโหดเหี้ยมมาก
ครับ
ครับ
อะไรเงี้ยแล้วก็
ในโรงเรียนนะ
โอเคแล้วก็เออคราวเนี้ยหลังจากนั้นมันก็เลยกลายเป็นตำนาน
อ่า
อืม
ว่าถ้าเกิดใครก็ตามเนี่ยถ้าเกิดเจอผีวนิดาเนี้ย
ฮะ
อ่า
ก็ต้องหาหาหัวจริงๆอ่ะที่หายไปให้เจอ
อ๋อเหรอ
อ่าถ้าหาไม่เจอก็จะต้องตายตามเขาไปอะไรเงี้ย
อ๋อคือ
ครับผม
อ๋อ
ถ้าเขามาหลอกใครปุ๊บต้องไปตามหาหัวให้ได้
ใช่ใช่
โอ้ย โอ้ยจะมาหลอกสิอย่างงี้ทำเป็นไม่เห็นได้ไหมไม่เห็นไม่เห็น
คือเหมือนเป็นภารกิจอ่ะ
เออ
คือถ้าเจอวนิดาปั๊บต้องไปตามหาหัววนิดา
เออ เฮ้ย โอ้ตายแล้วนี่นักแสดงเป็นใครยังไงครับคุณโอ
นะฮะ
ครับผมเออนางเอกคือน้องฝนครับสนันทชัดครับผม
ครับ อืม อ่า
อ๋อ
เล่นเป็นมนัสวีก็คือเป็นคนที่คนนี้แหละครับที่เจอกับผีวนิดา
อ่าต้องต้องไปตา
อ่าฮะ
นะส่วนตัว
มหาหัว
ส่วนตัววนิดาเนี่ยคือเป็นน้องอาร์มครับนิสลา
อื ม
ครับ
ครับผม
อ่า
อ่านะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องตามดูอันนี้จะให้ได้ฉายดูกันวันเสาร์นี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
โอ้โหเสาร์นี้
โอ้โหเป็นตอนแรกเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอเค
ความน่า
บอกช่องด้วยได้ป่ะครับบอกช่องได้ป่ะครับ
ได้เลยครับได้ครับ
ช่อง จี ที เอช On Air แล้วก็ช่อง ทีเอ็ม
อ่า
Channel ตอนสี่ทุ่มนะครับ
แหมจะ
ครับ
ครับครับ
รีบโปรโมทไปไหนแล้วคุยเรื่องยังไม่ทันจบเลย
เออเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราก็บอก
ไม่เมื่อกี้เข้าไปไม่ได้พูดอะไรเลยแล้วเขาลากันไปไม่รู้ว่าออนตอนไหน
อ่ะ เฮ้ยผมผมให้เต็มที่เออ
เออ ผมมีเวลาให้พี่เสมอ
เออแต่ว่าจะ
นี่คุณสื่ออะไรป่ะฮะ
อ่ะฮะเปล่าเปล่าไม่ได้สื่ออะไรอ่ะไปที่ผู้กำกับคนนี้หน่อย
คุณสื่ออะไรอ๋อ อ๋อครับผม
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องเรื่องเขาความหลอนเป็นประมาณไหนเดี๋ยวก่อน
อ๋อ ครับ
ครับ
ความหลอนของหนังเรื่องของคุณนะครับคุณโอ
อ่ะฮะ
โอ้โหเรายากจังเลย
<laughs>
<laughs> ก็นั่นแหละคือผมอยากให้มันเป็นบรรยากาศแบบรวมๆที่ดูน่ากลัวมันจะมีกลิ่นอายของแบบคล้ายๆเหมือนเหมือนเป็นนิยายสั้นของญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันจะมี
อืม
feel feel อะไรอย่างงี้อยู่ครับผม
อืม
อ่าแล้วก็ต้องลองดูครับผมเล่ายากมาก
ครับ คือคืออยากรู้เหมือนกันเพราะผู้กำกับแต่ละคนมันต้องหลากสไตล์ถูกไหมฮะมันตั้ง
อ่า
ใช่ใช่
ครับ
สิบสามเรื่อง
ครับผม
นะฮะว่าจะออกมาเป็นยังไงโอเค
อันนี้เป็นเป็นแนวที่ถนัดเลยใช่ไหมครับพี่
ก็จริงๆผมไม่เคยทำเลยนะหนังผี
ไม่เคยทำหนังผีเลยอ่าเดี๋ยวลองดู
ใช่ฮะนี่ก็เรื่องแรกเหมือนกันครับ
ผมดูแล้ว
นะครับว่าผีดุไหม
เรื่องเขาอะครับ
ดุไหมฮะ
โอ้โหน่ากลัวมาก
ครับ
ครับ
อ่า
คือ ผมว่าคนที่ทำหนังแบบนี้ได้ตัวจริงจะต้องแบบไม่ค่อยปกตินิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่ามันมันโหดมากจริงๆครับคือดูแล้วมันแบบอื้อหือมันถ้าสำหรับคนที่ชอบอะไรสยองขวัญเนี่ยผมว่าฟิน
อะไร
อ่
แน่นอน
อื
า
น่ากลัวมาก
ม
เปิดหัวมาแสดงว่าต้องมีดีแล้วล่ะ
ครับ
ครับ
นะฮะเรื่องแรกเลย
อันนั้นคือเรื่องวนิดา
ครับ
ฮะ
ตาย
เรื่องสองคุณเต๋อ
ตายตาม
ครับผมตายตามกันไปเลยครับของผม ตายตาม
อ่า
เรื่องมาจากไหนเรื่องอะไรเรื่องพล็อตพล็อตเรื่อง
ตายตามคือว่ามีมีน้องคนหนึ่งเขาคิดพล็อตมาให้ครับ
ครับ
อืม
เป็นพล็อตที่แบบว่าน่าสนใจแล้วทีนี้ทางพี่แจนที่เขาเป็นเหมือนคล้ายๆโปรดิวเซอร์เนี่ยครับเขาก็ ดูแล้วเขาก็ถามผมว่าผมอยากลองกำกับดูไหม
อ่าอ๋อนี่เรื่องแรก
อืม
ใช่ใช่ครับเพราะว่ายังไม่เคยกำกับมาก่อนเคยจะเขียนบท
อืมอืมอืม ครับ ครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆเราอยากกำกับอยู่แล้วก็ตกลงไปเลยครับเขาก็บอกว่าเป็นโปรเจกต์หนังผีแล้วก็เอาพล็อตมาให้ผมอ่าน
อ่า อ่า
ก็เขาก็จะมีบ่งมีบทอะไรให้มาให้ผมก็แบบพยายามปรับให้แบบ ให้ให้ตัวเองแบบเหมือนสบายใจที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกมามันก็จะเป็นเรื่องของผมจริงๆมันค่อนข้างเป็นดราม่านะครับมันเป็นด
อืม
อ่า
ราม่าของดราม่าเรื่องเพื่อน
ครับ
ครับ
ซึ่งมีผีอยู่ในนั้นเท่านั้นเอง
อืม
อืมตาย
ใช่ครับ
อืม
ตาม
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยใช่ไหมครับ
ไม่รู้เรื่องครับ
อ่า
ครับ
มันมันมันเกี่ยวอะไรกับตายตาม
<laughs> คือว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องของเพื่อนกันสองคนครับ
เออ
เพื่อนผู้หญิงสองคนแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยมีแฟน
อ่า
ครับแฟนก็คือเนี่ยข้าวปั้นครับ
ข้าวปั้น
อ่า
แล้วทีเนี้ย แฟนเนี่ยเหมือนฆ่าตัวตายแล้วก็จะมาเอาเพื่อนไปอยู่ด้วยอะไรคล้ายๆกันครับ
อ๋อ จะเอาข้าวปั้นไปด้วย
อ๋อ
ข้าวปั้นอะตายแล้วข้าวปั้นเนี่ยเป็นครับใช่ครับ
หรือเอาเพื่อน เอาข้าวปั้นตายก่อน อ๋อ
ครับ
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 ข้าวปั้นเป็นไงบ้างเล่นเรื่องนี้
ตื่นเต้นมากครับเอาจริงๆเพราะว่าทุกทุกอย่างในกองเหมือนแบบคือมันมีแบบแรงกดดันเพราะว่านักแสดงคนอื่นก็เช่นพี่ปันปันพี่สมายเดอะสตาร์อย่างเงี้ยคือเขาเป็นแบบ
ครับ อ่า
professional อยู่แล้วแล้วยิ่งผมเจอกับพี่เต๋อด้วยผู้กำกับนี่ แต่เอาทำไมพี่มองผมอย่างนั้น
ไม่ผมมองอย่างชื่นชม
อ๋อ
อ่า
เออ
ไม่คือพี่เขาแบบว่าคือแบบ เอาจริงๆพี่เขาเป็นไอดอลผมมาก่อนอยู่แล้วแบบว่า
อ่า
ครับ
ตั้งแต่นี่จริงๆ
อ๋อเออว่าไปเลย
ครับ
ครับ
ตื่นเต้นมากเลย
อ่าฮะ
เออมีมีฉากไหนยากมั้งไหม
อืม
ยากทุกฉากเลยฮะ
ครับ
อืม
โดยเฉพาะตอน มันจะมีมันจะมีฉากหนึ่งที่ผมว่าต้องสกายเหมือนแบบคุยกัน
ครับ
คุยกับ เหมือนคุยกับเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วแบบว่าผมแบบ ผมรู้สึกว่าตอนนั้นแบบมันมันมันต้องแบบว่ามันต้องแบบเป็นพีคพีคมากๆแล้วแบบว่าเหมือนแบบ
ต่อไปต่อไปต่อไป
ครับ
เข้าไปต่อไป
คำนี้พีคจริงๆอ่ะฮะ
อ่า แหมคำนี้พุ่งกับ
ผมผมยอมแล้ว <laughs> แต่ผมนั่นแหละ
โอเคเอานะ
ครับครับ
นั่นแหละมันพีคละ
ผีดุไหมครับเรื่องตายตาม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ถามใคร
ฮะ
ผีดุไหมตาตาม
ถามใครครับ
ถามพุ่มกับผีดุไหมครับ
ถามใคร อ่าถามผู้กำกับ
ฮะ
ก็อย่างที่ผมบอกเป็นดราม่ามากกว่าครับคือมัน
ผู้กำกับทำใจไม่ได้เมื่อกี้ใช้เวลาอยู่
มันก็
อ๋อใช้เวลา
ครับก็คือน่ากลัวครับแต่ว่า
ครับ
เออ
ในเรื่องผมมันจะมันจะแบบเหมือนปกคลุมไปด้วยความแบบสงสัยอ่ะ
อืม
อืม
คือเราดูจะรู้สึกสงสัยว่ามันมันจริงๆมันคืออะไรเหตุการณ์มันคืออะไรนู่นนี่คือยังไงความสัมพันธ์อะไรเงี้ยครับมันมันจะเป็นเรื่องแบบเหมือนแบบ
ครับ
จริงๆผีผมว่าค่อนข้างน้อยแต่ว่ามันมีผีเป็นองค์ประกอบไปเฉย
อ๋อเหรอ อื
อ๋อแล้วกำกับยากไหมฮะเรื่องแรกสำหรับเรา
ม
ตอนแรกที่คิดไว้ในใจน่าจะยากมากแต่ปรากฏว่าพอไปทำจริงมันมัน
อ๋อสบายใช่ไหม
มันสนุกครับมันสนุกเพราะว่านักแสดงเก่ง
อือฮึ อืม
คือพอนักแสดงเก่งเราก็ค่อนข้างสบายแล้วทีมงานทุกคนก็ช่วยเราเยอะครับ
อืม
อืม
มันก็เลยเหมือนแบบเราก็แค่ดูแบบภาพรวมเฉยๆอะไรเงี้ย
ครับข้าวปั้นเป็นไงฮะข้าวปั้น
ข้าวปั้นหน้าอะไรฮะ
ฮะเออหน้าทูน่าครับผม
อ๋อถ้าทูน่าผมช่อบถ้าไข่หวานนี่ผมไม่ค่อยทาน
ไม่ใช
อ๋อ
เท่าไหร่
ขอบใจมากนะ
ครับครับผม
หมายถึงน้องหมายถึงน้อง
อ๋อ
น้องน้อง
ข้าวปั้นข้าวปั้นจริงๆคือที่ที่ผมชอบเขาคือสายตาเขาครับ
อือฮึ อ่
ไง
คือจริงๆชอบ
า
สตาร์มีอะไร
ดวงตาเขา เขาเป็นคนที่ในในเรื่อง character จะเป็นคนทำหามหน่อยแต่ว่า ข้อดีของเขาคือตาเขาจะมีความแบบเหมือนแบบเศร้าๆมีความ
อ๋อ
มีความแบบ
เออได้ทำทำทำ
ใสๆเศร้าๆอะไรบางอย่างอะครับ
ทำเศร้าใส่เลยด้วย
ใช่ครับซึ่งซึ่งมันเป็น ดวงตาที่หาได้ยากนะดวงตาเศร้า
นี
อ๋อนี่นี่มุมผู้กำกับไง
่ อ่า
มุมผู้กำกับไง
ๆครับ
นะฮะ
ตาพุธเป็นไงบ้างตาพุธเศร้าไหม
ตาผมเป็นไงฮะ
โอ้ตื่นกี่โมงครับเนี่ย
เออ
นี่ตาง่วงเหรอ
ตื่นเช้ามาก
อ๋อนั่นน่ะสิ
โอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองที่จะ on air วันที่สิบห้าพฤศจิกายน
ใช่ครับทางช่อง จี ที เอช On Air แล้วก็ GMM Channel สี่ทุ่มนะฮะ
ครับ
แต่เขาย้ำช่องจริงเลย
กลัวจะไม่ได้ฝากไง
ผมไม่ได้ป่ะผมมี
ใช่ใช่
ฮะ
เวลาให้คุณนะนะฮะเรื่องที่สามเรื่องที่สาม
เออ เรื่องแช่งนะครับวันนี้ก็เป็นนัก
อ่าเรื่องแช่ง
ค่ะ
แสดงสองคนที่มา
นี่
ค่ะสูงไปค่ะพี่เต๋อ
ฮะ
น้องแฟนกำกับเองเหรอฮะไอ้น้องเบลกำกับเองเหรอฮะ
ไม่ใช่เบลเบลเล่นคู่กับน้องเฟรมแล้วก็พ่วงกับเป็นพี่ตี้ค่ะวันนี้ไม่ได้มา
อ่า อ๋อ
นางฮันนีมูนอยู่อะไรอย่างงี้
อืม
เอ
อ๋อ
เขาเพิ่งแต่งงาน
ใช่
อ
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเรื่องแช่ง
อ่ะเป็นไงบ้าง
ค่ะอ่ะน้องเฟรมว่าไง
เอาช่วยกันช่วยกันเนาะ
ครับคือจริงๆในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนสนิทกันสามคนครับ
เฟรมเขาใกล้ไมค์หน่อย
ครับผมก็คือเป็นเพื่อนสนิทกันสามคน
ครับ
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยเหมือนเราก็แกล้งกันไปแกล้งกันมาจนมีมีอยู่วันหนึ่งครับคือเพื่อนเขาแกล้งเรา
อืม
แรงมากจน จนทำให้เราแบบเหมือนกับว่าเจ็บตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะเราด้วยความโมโหมากเราก็เลยอ่าแช่งเขาไปบอกว่าขอให้เนี่ยโดนรถชนตายเลยนะอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่
อืม อืม
อ๋อ
เราโมโหครับเราก็พูดโดยไม่ทันคิด
อ่า
ครับ
แต่ว่า
แล้วเสร็จเป็นจริงเหรอ
ใช่ครับหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนก็ตาย
อ๋อเหรอ
เนี่ย
จริงๆ
ครับ
เราเล่นไม่เข้าเรื่องแล้วไง
เออเฮ้ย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 อันนั้นในหนังในหนัง
อ๋ออ๋อโทษโทษโทษครับผมอินง่ายช่วงนี้
ครับครับ ฮะ เออ
อะไรช่วงนี้ทำไมนะ
อินง่าย
อ๋อ
จริงอะ <laughs> อินง่าย
เซนซิทีฟ
โอเค
อ่าแล้วแช่งใครครับในเรื่องคือแช่ง
ครับ อ่ามีเล่นอีกคนหนึ่งคือออมครับเป็นเป็นเป็นเพื่อนผู้ชายอีกคนหนึ่งครับแล้วเนี่ยคือเราจะสนิทกันสามคนครับ
ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่าหลังจากนั้นเนี่ยวิญญาณเพื่อนจะกลับมายังไงอะไรเงี้ยครับจะตามมาหลอกหลอนแล้วว่าเอาคืนกับคำพูดที่เราพูดไว้หรือเปล่า
อืม
อ๋
ค่ะ
อ
อืเป็นเรื่องของคำแช่งนี่เองนะฮะ
ม
ค่ะทุกวันเสาร์สี่ทุ่มนะคะทางช่อง
ครับ
จี ที เอช On Air ค่ะ
เออ
ครับ
แล้วก็ GMM Channel ด้วย
ใช่ค่ะ
แม่สองคนนี้อยู่ใกล้กันกลัวไม่ได้ฝากไงฮะฮะ
เนาะ แล้วแล้วช่วงช่วงของการแต่งผงแต่งผีนี่มันต้องใช้เวลาไหมฮะหรือยังไง
มีไหม
เรื่องเรื่องของพี่โอเป็นไง
ครับ นานฮะคือของผมมันมีผีหัวขาดเนี่ยประเด็นงั้นมันไม่ใช่แค่แต่งอย่างเดียวด้วย
นานแล้ว เออนี่ไงถ่ายถ่าย ถ่ายยังไงแสดงว่าจะให้เห็นเลยว่าเดินมา
ครับมันต้องเป็น ซี จี ฮะ
อ่า
อ่าคือมันก็ต้องต้องดีไซน์กันเป็นช็อตๆเลยครับ
อ๋อ
ครับ
คือเออถ้าเกิดแบบโอเคช็อตนี้ปุ๊บอ่า green screen มาแล้วแล้วก็
อ่
ครับ
ต้องเอาผ้าเขียวมาคลุมหัวด้วยหรืออะไรเงี้ยครับเอ
า อ่า
อืม
อช่วยให้ถ่ายง่ายขึ้นแต่ก็เพราะงั้นแปล
อ่า
อืม
ว่าเวลาแต่งผีทีนึงก็นานนาน
ครับ
อืม
อยู่อะฮะ
ของเขาก็ดูมีอะไรนะของคุณเต๋อนะมีผีผีมีอะไรไหมฮะ
อืม ฮะผีมีแต่งนงแต่งหน้าอะไรไหมฮะ ครับ
ตามนั้นแหละครับผม ตายตามครับ
<laughs>
<laughs> ตายตาม
ขอบคุณมาก
คือของผมอย่างที่บอกว่าคือผีของผมมันจะค่อนข้างแบบเป็นองค์ประกอบไปเฉยครับเป็นองค์ประกอบรวมๆของหนังแต่ว่ามันจะไม่ได้โผล่มาแบบ
อ่า น่ากลัวหลอกหลอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ปึงปังปึงปังอะไรเงี้ยครับมันก็เลยมันก็เลยไม่ค่อยมีการแต่งผีมากก็มีบ้างครับมีบ้าง
อืม
โอเค นะครับอ่ะ วันนี้ก็
จะเฮี้ยนแค่ไหนนะต้องตามดูนะ
จะเฮียนแค่ไหนต้องตามดูนะครับเวลาน้อยครับเดี๋ยวเราให้ฝากไหมทั้งสามเรื่องที่มาวันนี้เนาะ
เออ อ่า
ค่ะ
อ่ะน้อง
อ่ะแช่งแช่ง
ฝาก
น้องเบล
ฝากก่อน
ค่ะ งั้นเบลขอฝากเลยนะคะ ก็เพื่อนเฮียนโรงเรียนหลอนนะคะ on เป็นตอนแรกนะคะ วันเสาร์นี้ทางช่อง จี ที เอช on Air แล้วก็ GMM Channel นะคะสี่ทุ่มแล้วก็ on ทุกวันเสาร์สี่ทุ่มค่ะ
เออ
ค่ะจะฝากอะไรเรื่องแช่งของตัวเองไหม
ค่ะก็อีพีแรกเอ่อเป็นวานิดาค่ะ
อ่า
ครับ
ใช่ แล้วก็ของแช่งเป็นสามของตายตามเป็น อี พี สองค่ะ
เออเอาส่วนของตัวเองก่อนสิแช่ง
อืม
เอา
แช่ง
อ่าแช่งแช่ง
ค่ะก็ฝากแช่งด้วยนะคะ
เออ
เล่นกับน้องเฟรมเบลแล้วก็น้องออมค่ะ
อ่า
ครับ
ใช่
น่าดูยังไงน่าดูยังไง
อ่า
ค่ะ ก็น่าดูยังไงล่ะคะ ก็มันเป็นเกี่ยวกับแบบมิตรภาพเพื่อนนะคะ
อ่า
อืม
ใช่ ต้องดูว่าจะแบบน่ากลัวไหม ก็ลองดูค่ะ
<laughs> โอเค
เอาว่าฝากฝากสองช่องทางไว้ดีนะคะ
โอเค โอเค
ครับย้ำสองช่องทางตลอดเลย เอาไปบ้าง
ครับผมก็อยากให้ดูกันนะครับ จริงๆมันเป็นเรื่องที่จริงๆตอนจบเนี่ยจะเป็นอะไรที่อ่าพีคมากครับคือจริง
อืม
อ้าว
อืมอ้าว
อ้าว
นั่น
โอ้ตัวนู้นมีเอฟเฟกต์ตลอดเลย
ต่อโทษโทษโทษ
คือ
ฮะ
อาจจะหัก
เอ๊ะเราจะใช้คำอะไรแทนคำนี้ดีอ่ะ
จุดสุดยอด
อ่าตอนจบมันจะสุดยอดมากเลยครับ
อ่าเปลี่ยนเป็น
เจ๋งมาก
ครับ
เออเอออะไรอย่างเงี้ยเออ
ยอดมาก มันเหลือเชื่อ มันมีเรื่องเยอะแยะ
เอา
เออ
ใหม่
ไม่เอาใหม่
ขึ้นง่ายนะช่วงนี้ขึ้นง่ายนะ
อ่าต่อต่ออ่ะน้องเฟรมฮะ
เออ
ครับมันมันก็จะหักมุมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็อยากให้ให้ลองดูกันเพราะว่าเป็นเรื่องของแบบเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยอ่าคนที่เป็นวัยมัธยมอะไรอย่างงี้ก็อาจจะอยากดูอยู่แล้วเพราะว่ามีแบบอ่าเด็กจากฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยมามาเล่นกันเยอะมากมายเลยทีเดียว
อ่า
โอเค
ครับ
มากเลยเนาะใช่ไหม
นะครับ
ครับผม
อ่าเรื่องแช่งเรื่องแช่งนะฮะ
อ่าอันนี้คือเรื่องช่างครับคุณโอครับคุณโอ
ครับผม
ครับก็ของผมก็เออนักแสดงทุกคนก็ตั้งใจกันมากเพราะบทมันก็ยากเหมือนกันอะไรแต่น้องๆเขาก็เต็มที่กันมากอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ครับ ครับ
นั่นแหละครับเออผมเองก็ตั้งใจมากด้วยเหมือนกัน
อืม
<laughs> เพราะฉะนั้นก็อยากให้ช่วยครับดูกันหน่อยครับแล้วก็
นี่
เต็มที่ทำเต็มที่อ่
ติชมนิดนึง
ครับสอนนี้ตอนแรกเลยนะครับผมนะฮะก็วนิดานะครับ
า ครับ อ่าข้าวปั้นข้าวปั้น
อ่าของผมตอนตายตามนะครับเสาร์ที่สิบห้านี้มีพี่ปันปันแล้วก็พี่สมายเล่นด้วยนะครับผม
ฮะ อ่า
ก็เป็นถึงจุดสุดยอดจริงๆอ่ะเรื่องนี้
โอเคโอเค เอาให้คุณสรุปแล้วกันวันนี้
ครับพุ่มกับพุ่มกับ
เอากับเพื่อนเฮียนโรงเรียน
ฮะ
ครับ
หลอน
ก็สำหรับคนที่อยากได้รสชาติใหม่ๆนะครับก็คืออย่างเอ่อก่อนหน้านี้ก็จะได้ดูฮอร์โมนกันไปก็จะชอบเป็นความ
อืม
dark dark ของสังคมวัยรุ่นอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็น
ครับ
dark อีกแบบเป็น dark ในความแบบหลอนๆในความเฮี้ยนๆของแบบเรื่องในโรงเรียนทั้งสิบสามเรื่องนะครับก็
อืม อ่า ครับ
มันจะเป็นสิบสามตอนครับผมเชื่อว่าสนุกทุกตอนและแต่ละตอนก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันครับก็อยากให้ติดตามทุกตอนเลยครับเริ่มต้น วันเสาร์นี้แล้วนะครับตอนสี่ทุ่มทางช่อง จี ที เอช On Air แล้วก็ช่อง
อ่า
GMM Channel นะครับพลาด
นี่
โอเค
ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
นะฮะ
พร้อมกัน on air พร้อมกันเลย
ครับ
เหรอครับใช่ปะใช่ใช่สิใช่ใช่พร้อมกันเลยครับ
หรือเปล่า คุณจะเหลื่อมเวลากันเหรอ
พร้อมพร้อมกันเลยครับก็ดูเปลี่ยนช่องสลับไปเรื่อยๆ ก็ได้
on air คู่ขนานไปเลยนะฮะย้ำอีกทีหนึ่งวันเสาร์ที่สี่ทุ่มนะครับ
อ่า ดูช่องไหนก็ได้
ทางจี
เออ
ที เอช On Air แล้วก็ GMM Channel นะครับ ตอนแรกของพี่โอนะฮะวนิดา
ตอนที่สองคุณเต๋อก็ตายตาม
แล้วก็ตอนที่สามนะครับ
ครับ
จากเรื่องแช่ง
อืมน่า
ฮะ
นะฮะอ่ะ
จะตามมัน
แล้วก็เรื่องอื่นๆเดี๋ยวก็จะตามมาเรื่อยๆ
ครับผม
นะครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณนะฮะที่อุตส่าห์แวะมาตอนเช้าๆนะฮะทุกท่านเลยครับขอบคุณมากคร
โอเคขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ับั
ขอบคุณคร บ
ทุกเรื่องมันจะมียังไงนะ
ฮะทุกเรื่องมันจะมีเอ่อจุดสุดยอดอ่
ทุกเรื่องมันจะ สุดยอดเอ
ยอดจุด
า
อ
พลิกผัน
เอา
จูกอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะ
ตามดูหน่อย
Chill Morning วันนี้นะครับเช้านี้ขอบคุณ แอคซ่า แบรนด์ประกันอันดับหนึ่งของโลก หก ปีซ้อนครับ
ขอบคุณพลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือนะฮะแล้วก็แผ่นปิดหลังบรรเทาปวดตราเสือด้วยครับ
ลาไปตรงนี้พร้อมๆกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Music Music Chill Music Marathon.
Chill เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้า คลื่นเดียวบนหน้าปัดที่จัดหนักเรื่องกินเที่ยวช็อป
สวัสดีครับผมมาร์ชจุฑาวุฒิภัทรกำพลนะครับผม มาร์ชเป็นคนชอบกินก๋วยจั๊บมากครับจะมีก๋วยจั๊บชื่อร้านหนึ่งชื่อว่าก๋วยจั๊บนายเอกครับอยู่ตรงต้นถนนเยาวราชสำหรับใครที่ชอบกินหมูกรอบอะไรเงี้ยผมว่าจะรักร้านนี้มากเพราะว่าหมูกรอบเขามีแต่เนื้อแล้วมันน้อยมากแล้วก็แป้งหนังของหมูกรอบจะกรอบมากซึ่งแล้วยิ่งน้ำซุปของก๋วยจั๊บมันแบบเข้มข้นมากเหมือนเขามีสูตรลับมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะว่าผมกินร้านนี้ตั้งแต่แบบปสองปสามอะไรเงี้ยจะยกครอบครัวมากินตั้งแต่เด็กลองไปทานกันดูนะครับรับรองว่าเด็ดแน่นอนครับ
Chill เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้า คลื่นเดียว กินเที่ยวช็อป
โทรหาวันละสิบครั้งแปลว่าคิดถึง ไลน์มาทุกชั่วโมง แปลว่าเป็นห่วง FaceTime ทั้งเช้าทั้งเย็น แปลว่าอยากเจอหน้า แล้วถ้าทั้งโทรทั้งแชทมาตลอดเวลาก็แปลว่า
แปลว่าใช้แพ็กเกจ Love Buffet ครับ ให้บอกรักกันได้ไม่จำกัดเพียง สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท เล่นเน็ตแรงเต็ม speed ไม่มีตกถึง สี่ กิก พร้อมโทรบุฟเฟ่ไม่อั้นทุกเครือข่าย ที่ศูนย์บริการ ดี แท็ก ทั่วประเทศ รักนะจาก ดี แท็ก อ่ะ
ปีนี้ค่าแก๊สก็จะขึ้น น้ำมันก็ไม่ลง ค่าเทอมลูกก็ต้องเสีย ต้องเตรียมเงินเที่ยวปลายปีอีกของขวัญก็ต้องมีให้ผู้ใหญ่ ปีนี้จ่ายเยอะแล้ว แต่ซื้อเชฟโรเลตทุกรุ่นวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้า ด้วยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนานหนึ่งปี พิเศษ